ชาววันเสาร์อาทิตย์นี้จะเจอยังไงเรามาดูดวงชาววันเสาร์ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 29 มีนาคม 2567 กันนะคะว่าวันเสาร์ จะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างเจ้าชะตาฮึบ โอ้โห เงินมาเลยไพ่เงินไพ่เศรษฐีขึ้นมาเลยนะคะชาววันเสาร์นะอ้าวเสียงแปลกๆนะคะกระดิ่งง่วง ชาววันเสาร์เงินก้อนใหญ่ได้หรือเสีย รอเงินจากแดนไกลหรือเปล่าคะมีใครรอเงินจากแดนไกลไหมชาววันเสาร์ มีเกณฑ์รอเงินจากแดนไกลจากชาวต่างชาติได้นะคะต่างชาติต่างภาษาได้ โอ้โหแต่บางท่านรอเงินจากเรื่องของงาน นะคะแต่ว่ายังไงก็โดยเฉพาะคนที่มีดีลงานกับชาวต่างประเทศนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งให้ความช่วยเหลือวันเสาร์มีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะนะ นะ โอ้ชาววันเสาร์ไพ่โอ้มีแต่ไพ่เรื่องกระตังขึ้นมาทั้งนั้นเลยชาววันเสาร์ตื่นเต้นนะคะแต่ตอนนี้ยังหมุนอยู่นะชาววันเสาร์นะ ใช่ค่ะจริงเหรอจริงเหรอนะแบ่งหมอจูนมั่งแบ่งหมอจูนมั่ง <laughs> เรื่องเงินนี่ตาตั้งเลยนะหมอจูนนะ มาดูซิ ในเรื่องของการงานชาววันเสาร์ค่อนข้างที่จะมีความกลุ้มใจไม่สบายใจในเรื่องของการงาน นะคะนะ ไม่รู้จะทำยังไงในเรื่องการงานบางคนอาจจะกำลังมีเกณฑ์จะเริ่มต้นงานใหม่ๆพัฒนางานใหม่ๆที่โอ้ดูแล้วผลประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะ นะผลประโยชน์จากงานนี่ค่อนข้างที่จะเยอะหนักไหมหนักค่ะลงแรงค่อนข้างเยอะ ออกแรงค่อนข้างเยอะนะคะในเรื่องของงานใครที่รองานมีเกณฑ์จะได้ไหมคะหมอจูนได้นะแต่ว่างาน เยอะงานหนัก แล้วก็งานที่จะได้อยู่ห่างจากที่พักของเราหรือที่อยู่อาศัยของเราค่อนข้างเยอะ แต่อาจจะได้บริษัทต่างชาติได้นะคะดูซิว่าเดี๋ยวชาววันเสาร์อาจจะมีเกณฑ์แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะชั่งใจว่าจะเอาไม่เอานะคะชาววันเสาร์นะ ช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางค่อนข้างบ่อยในเรื่องของงาน นะ เงินมีการรอในเรื่องเงินอย่างที่หมอจูนบอกว่าเงินจากชาวต่างประเทศก็ได้หรือเรื่องเงินเงินทองทองของคนที่จากไปหรือผู้เสียชีวิตมีเกณฑ์ว่าได้คุยเรื่องเงินทองก้อนหนึ่งของผู้ที่จากไปหรือผู้เสียชีวิตนะคะกำลังคุยกำลังรออยู่นะคะอาจจะเป็นเงินประกันเงินค่าหัวเงินอะไรก็ได้นะคะชาววันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะเจอเรื่องราวแบบนี้จริงไหมคะมีเกณฑ์แบบนี้ไหม นะ แล้วก็เรื่องเงินแต่ว่าแล้วตอนนี้เนี่ยสถานะการเงินเป็นยังไงชาววันเสาร์อาจจะยังกำลังหมุนเงินอยู่ภาระค่อนข้างที่จะเยอะภาระค่อนข้างจะใหญ่ นะคะเยอะมากเลยชาววันเสาร์เป็นคนมีค่านะคะ มีค่าเยอะแยะไปหมดเลยอาจจะมีค่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายของผู้จากไปผู้เสียชีวิตอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรค่ารถ ค่าซ่อมรถค่าประกันรถค่าประกันชีวิตอย่างนี้ได้นะคะนะ จะมีค่าพวกนี้นะคะถ้าหากว่าใครมีเกณฑ์เดินทางอะไร ตรวจตรายวดยานสุขภาพรถให้ดีๆนะคะนะให้ระวังนิดนึงนะคะ ระวังจะเสียเงินก้อนนี้รอก้อนใหญ่แล้วจะได้ไหมหมอจูน อาทิตย์นี้ยังไม่ได้นะคะนะตามเกณฑ์ยังคงต้องรอไปก่อนเพราะว่าไพ่ใบสรุปเขาเป็นแบบนี้นะคะเงินที่รออยู่ก้อนใหญ่นะเยอะนะแต่ว่ายังไม่ได้เหมือนยังต้องร้องเพลงรอไปอีกสักพักหนึ่งนะคะนะค่อนข้างที่จะกลุ้มใจรอแบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมรอแบบไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะ หรือในบางท่านอาจจะได้มาส่วนหนึ่งนะคะ รอก้อนขนาดนี้อย่าหุบเยอะนะหมอจูนอย่าหุบเยอะนะอย่าหุบเยอะนะ <laughs> รอก้อนเท่านี้อาจจะได้ก้อนเท่านี้ก่อนอะไรอย่างนี้หรืออาจจะได้ในรูปแบบของเงินมัดจำหรือได้เงินแค่บางส่วนนะคะโอ้ยหมอจูนนะ เขาเรียกว่าอ้ามือนะวัดเงินเท่าไหร่ทีไรนะใจหายแวบเลย <laughs> อย่าขยุ่มเยอะนะ <laughs> อย่างนี้เนาะหมอจูนก็เพื่อที่เห็นภาพชัดเจนเนาะหมอจูนก็ขออนุญาตเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ความรัก ไหนใครอยากได้เทวดาตัวน้อยอยากมีลูกนะคะพร้อมที่จะมีตัวเล็กแล้วได้นะคะอาทิตย์นี้นะคะเริ่มได้เลยทำการบ้านได้เลยขยันได้เลยนะคะมีเกณฑ์ว่า เทวดาตัวน้อยจะมาค่ะนะถ้าอยากได้ ตัวเล็กเพิ่มหรือว่าอยากได้ลูกคนแรกหรือลูกคนที่สองอะไรเพิ่มเติมได้จ้าทำการบ้านได้เลยนะจ้าเริ่มได้เลยเปิดโรงงานได้เลยนะคะมีท่าทางจะได้ตอนเล็กเป็นเพศชายด้วยสินะคะ นะ แต่ว่าหมอจุนติงนิดนึงนะคะนะว่า ระบบมดลูกอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะพาคุณแฟนไปตรวจในเรื่องมดลูกให้ดีนิดหนึ่งตรวจนิดหนึ่งนะคะนะเพื่อความชัวร์แต่ว่าบอกคุณแฟนหน่อยนะคะว่า อย่าคิดมากอย่ากลุ้มใจมากนะคะเพราะดูท่าทางแฟนจะคิดมากกลุ้มมากนะ แล้วคนโสดล่ะคะหมอจูน เขาได้คนมีคู่เขามีได้ลูกกันไปแล้วแล้วคนโสดล่ะคนโสดล่ะจ๊ะคนโสดโสดไปก่อนนะอีกอาทิตย์นึงนะต่อวีซ่าโสดไปก่อนนะจ๊ะที่รักนะเพราะดูแล้วเขาไม่ได้มีเราคนเดียว นะคะยังไม่มีเราคนเดียวนะคะไม่ว่าเขาจะมุ่งเข้ามาแบบว่าจีบเราหนักหน่วงเท่าไหร่ก็อย่าเพิ่งฮึบฮึบไว้นะอย่าเพิ่งใจอ่อนนะฮึบฮึบไว้ก่อนนะคะคุยกันเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะนะเพราะอาจจะมีเกณฑ์ให้เศร้าใจได้นะ ติงนิดนึงนะคะติงนิดนึงนะคนที่อยากจะได้ตัวเล็กเนี่ยอยากได้ลูกเนี่ย ระวังนิดนึงให้ดูแลสุขภาพของคุณแฟนให้ดีๆนะ ในเรื่องของระบบน้ำเลือดน้ำเหลืองนะระบบประจำเดือนในเรื่องของ มดลูกนะ คะแล้วก็ เดินเหินอะไรระวังเพราะเขาอาจจะมีเจ็บแข้งเจ็บขาแล้วเดี๋ยวตัวเล็กเขาจะไม่ได้อยู่กับเรานานนะคะนะ สุขภาพของคนเกิดวันเสาร์ ให้ระวังในเรื่องของระวังมึนหัวบ้านหมุนปวดขาปวดเอว ปวดท้องอุ้ยปวดเยอะจังฮะ ปวดช่วงบ่าไหล่มันปวดไปหมดเลยอะเนื้อตัวนะคะแต่ให้ระวังหนักๆคือเรื่องของเวียนหัวบ้านหมุนปวดขา ปวดท้องนะคะนะ มีใครไปสถานที่ที่แบบว่าไม่คุ้นเคยบ้างไหมถ้ารู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวหมอจุนแนะนำให้ไป ให้คุณเนี่ยไปให้พระรดน้ำมนต์ให้หน่อยนะคะรู้สึกเหมือนจะมีดวงวิญญาณติดตามคุณอยู่นะคะทำให้รู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวถ้ามีอาการแบบนี้นะคะ ให้ไปรดน้ำมนต์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มูอาทิตย์นี้แล้วจะดีกับชาววันเสาร์คือพระแม่อุมาเจ้าที่เจ้าทาง องค์พญานาคนะคะที่จะส่งเสริมของชาววันเสาร์อาทิตย์นี้นะ โชคมีไหมคะหมอจูนเป็นลาภปากซะมากกว่าจากที่รัก โชคทางเสี่ยงไม่ค่อยมี สื่อนำโชคได้แก่ องค์พญานาค อายุพศเกิดคุณพ่อคุณแม่ เลขจากความเป็นความตายของผู้ที่เพิ่งเสียชีวิตไปหรือเราไปงานขาวดำมานะคะ นะเลขหน้าไพ่หมอจูนมี312 137แล้วก็212ระวังเลขจะกลับนะคะเลขจะกลับจะสลับนะ สี นำโชคได้แก่สีแดงสีขาวสีชมพูและสีฟ้าค่ะ